สวัสดีครับ ขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวร้อน แจ็กแปปโฮไลฟ์เดือดคลิปโดนตัดต่อซัดเพจเกาะกระแสพวกคิดลบประเทศเลยล้าหลัง จากกรณีดราม่าแจ็กแปปโฮขึ้นโต๊ะ โดยโลกออนไลน์มีการพูดถึงดราม่าแจ็กแปปโฮบนโต๊ะในร้านอาหาร ขณะที่มีคนนั่งอยู่ ซึ่งถูกมองว่าเป็นการไม่เหมาะสมอย่างยิ่ง ถึงแม้จะมีการเหมาร้านแต่การขึ้นไปยืนบนโต๊ะอาหารก็ถือว่าเป็นการเสียมารยาทก่อนที่ทางแฟนแจ็กแปปโฮจะทักไปฉะเพจดังที่นำภาพมาโพสต์ลงอย่างดุเดือดล่าสุดหลังเป็นข่าวดราม่าออกไปเมื่อวันที่ 2 กุมภาพันธ์ 2565 ที่ผ่านมาแจ็กแปปโฮไลฟ์โตเดือดดราม่าขึ้นโต๊ะโดยแจ็กแปปโฮเผยว่าวันนั้นหมอสุนินเหมาร้านอาหารญี่ปุ่นเป็นงานเปิดตัวเพลงใหม่ของหมอสุนินได้เชิญเน็ตไอดอลและยูทูบเบอร์มาร่วมงานเพื่อเปิดเพลงใหม่กันและในงานหลายคนเองก็ขึ้นโต๊ะข้ามไปข้ามมาตัวหมอสุนินเองก็ขึ้นโต๊ะตอนแรกตัวเองก็ชั่งใจอยู่ว่าจะข้ามโต๊ะดีไหมแต่ประเด็นคือมีคนในงานถ่ายวิดีโอไม่แน่ใจเหมือนกันว่าคนที่ถ่ายนั้นหวังดีกับตนหรือเปล่าแต่ว่ามันมีคนที่ไม่หวังดีเอาวิดีโอไปตัดเอาไปตัดต่อเฉพาะส่วนที่ตนขึ้นโต๊ะมาลงแต่ทำไมไม่เอาคลิปเต็มๆมาลงทำไมไม่เอามาลงเต็มๆคลิปไม่เอามาลงให้มันหมดมันมีคนไม่หวังดีเอาคลิปมาลงบางส่วนแล้วก็มีคนมาคอมเมนต์ด่ามีพวกโลกสวยมาด่าว่าไอ้แจ็คเนี่ยมารยาทไม่ดีปีนโต๊ะข้ามโต๊ะเสียมารยาทแล้วลูกค้าเขาจะว่าอย่างไรคือมึงแหกตาดูไม่ใช่ลูกค้าคือคนที่อยู่ในร้านคือพวกกันหมดแล้วถามว่าอยู่ดีๆผมจะกระโดดขึ้นโต๊ะไปแบบนั้นไหมคนในงานเองที่บอกว่าไอ้แจ็คขึ้นเลยขึ้นเลยเอาฮาเอาฮาขึ้นเลยข้ามไปจากนั้นแฟนแจ็กแปปโฮก็พูดขึ้นมาว่าให้บอกไปด้วยว่าตอนแรกแจ็คปฏิเสธไปแล้วแต่มีเสียงบอกให้ขึ้นไปก็เลยขึ้นแจ็กแปปโฮบอกว่าตนก็เลยขึ้นไปแล้วมันก็ไปโผล่ในเพจเพจหนึ่งเพจอะไรไม่รู้ผมไม่อยากไปดันเพจมันทำให้ผมเดือดร้อนแล้วก็มีคอมเมนต์ด่าถามหน่อยเวลาทำความดีไม่เอาไปลงไม่เอาไปแชร์ว่าแล้วทำไมประเทศถึงได้ล้าหลังเพราะมีพวกคนแบบนี้นี่แหละที่อยู่ในประเทศที่หนักโลกพวกคิดแง่ลบแล้วประเทศมันจะเจริญไหมเคยออกไปทำความดีอะไรให้สังคมบ้างเอาแต่นั่งคอมเมนต์ด่าวันนี้ขอมาต่อกลับหน่อยและเพจต่างๆที่เอาไปลงคือเพจอยากดังแต่ไม่มีตังยิงแอดก็เลยมาเกาะกระแสไงฝากถึงเพื่อนๆที่เห็นข่าวใครที่เป็น FC แจ็กแปปโฮนะครับฝากไปคอมเมนต์บอกด้วยว่ามุมดีเขาก็มีไม่ใช่ว่าเขาจะทำไม่ดีตลอดใครที่ติดตามจะเข้าใจว่าตัวจริงผมเป็นคนอย่างไรไม่ใช่ว่าจะมาเกาะกระแสเห็นอะไรก็ด่าถามหน่อยเมื่อไหร่จะโตจากนั้นแฟนแจ็กแปปโฮก็ได้ออกอาการเดือดถึงเพจดังที่มีกรณีกันว่าฝากไปเอาคลิปเต็มมาลงนะจะได้รู้ว่ามีใครขึ้นโต๊ะบ้างถ้ายังโจมตีแต่แฟนตนไม่หยุดให้ไปเอาคลิปเต็มมาลงซะท่านผู้ชมนะครับมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูครับขอขอบคุณข้อมูลจากไทยนิวส์ขอบคุณครับ